เอาล่ะไม่เสียเวลานะคะวันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงกันอยู่ค่ะนะคะช่วงนี้เรามีเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงนะคะทั้งที่เอ่อเป็นสัตว์เลี้ยงที่นำมาเลี้ยงเองนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงที่บาดเจ็บพิการรวมไปถึงน้องหมาน้องแมวสัตว์ต่างๆที่เร่ร่อนจรจัดอยู่นั่นแหละนะแล้วถูกนำมาเลี้ยงนำมาดูแลนะช่วงนี้เรียกได้ว่าพูดคุยกันแต่เรื่องราวน้องหมาน้องแมวเนี่ยเป็นหลักเลยนะคะอ่าวันนี้ก็เช่นกันค่ะนะจะมาพูดคุยเรื่องราวความประทับใจนะคะในการที่เราช่วยน้องหมาน้องแมวจรจัดให้เขามีบ้านนะคะจากเพจปลาวาฬเจ้าหมาหลังอานน่ารักซึ่งเคยได้คุยกันในรายการเราไปแล้วครั้งหนึ่งวันนี้กลับมาบอกเล่าความประทับใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเราไปพูดคุยกับคุณเกษรินดอยเมฆนะคะหรือว่าน้องแจงค่ะหรือว่าแม่ปลาวาฬจากเพจปลาวาฬเจ้าหมาหลังอานน่ารักค่ะสวัสดีค่ะน้องแจงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ขอบคุณน้องแจงมากๆเลยมาร่วมพูดคุยบอกเล่าความประทับใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันนี้อืมจากที่ได้แนะนำเพจปลาวาฬเจ้าหมาหลังอานน่ารักให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันไปแล้วนะคะในสโมสรคูณสุขเมื่อครั้งก่อนนะคะทราบแล้วแหละว่าเพจนี้นะเกิดขึ้นมาจากความอยากอวดของน้องแจง
ค่ะ ค่ะ
นะอยากอวดนะถึงแม้ว่าน้องหมาของเราเนี่ยจะเป็นหมาจรแต่เมื่อเรานำมาดูแลเลี้ยงดูเขาด้วยความรักความเอาใจใส่แล้วเนี่ยเขาก็เติบโตขึ้นมามีสุขภาพดีและมีความสุขนะเป็นน้องหมาที่น่ารักได้นะเหมือนน้องปลาวาฬที่
ค่ะ
จากเราไปแล้วนะอ่าไปอยู่ดาวน้องหมาน้องแมวไปแล้วนะแต่ว่าเราก็ยังคงรับหมาจรมาเลี้ยงเรื่อยๆแล้วก็ทำเพจนะอวดเรื่องราวความประทับใจแบบนี้มาเรื่อยๆแล้วก็ขยายผลไปถึงเรื่องของการหาบ้านให้น้องหมาน้องแมวจรด้วยอ้าววันนี้ก็เลยอยากจะให้น้องแจงมาพูดคุยบอกเล่านะถึงกระบวนการวิธีการนะในการหาหาบ้านให้น้องหมาน้องแมวจรแบบนี้รวมไปถึงความประทับใจต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดในช่วงของการทำเพจมาแปดปีเก้าปีจะสิบปีแล้วเนาะอ่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ความประทับใจมีเรื่องราวความประทับใจกับการที่หาบ้านให้น้องหมาน้องแมวจรยังไงบ้างคะน้องแจง
ค่ะ ก็คือคืออย่างที่แจงเคยเกริ่นไปเทปที่แล้วอะค่ะ ก็คือเวลาคนทักมาในเพจใช่ไหมคะ อย่างอย่างถ้าเกิดสมมติทั่วไปอะเขาจะขอดูบริเวณบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
แต่ของแจงอะ ขอเบอร์โทรค่ะแจงโทรเลยคือเวลาเราโทรหนึ่งที่เวลาคนเขาใส่ใจในการเลี้ยงหมาเขาจะถามคำแรกของแจงคือน้องฉีดวัคซีนหรือยังคะ
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นอ่ะเป็นพื้นฐานของการดูแลสัตว์เลี้ยงเบื้องต้นนะคะถ้าใครที่ถามแจงมาคำนี้ค่ะ
อืม อืม
ใจแจงเนี่ยไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อื
ในการให้แต่ว่าหนึ่งก็คือเขารู้วิธีการเลี้ยงดู
ม อืม ค่ะ
เลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงค่ะสองนะคะเรื่องบ้านนะคะคือเรื่องบ้านเนี่ยบางทีอย่างเคสที่แจงเพิ่งให้ล่าสุดอะค่ะอยู่อาคารพาณิชย์เลยนะคะแต่ว่าน้องเขาก็เลี้ยงสุนัขอยู่แล้วเขาก็เอาไปเลี้ยงเอาไปนอนอยู่บนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แจงก็ให้เหมือนกันแล้วก็
ค่ะ อื ม ค่ะ
มีอีกเคสหนึ่งก็คืออยู่คอนโด
หือ
เขาคอนโดความจริงห้ามเลี้ยงนะคะอันนี้เป็นสิ่งไม่ดีแจงก็เลยถามว่าแต่เขาแอบเลี้ยงไว้อยู่สองตัวแล้วแล้วเขาก็มาขอน้องแจงไปแจงก็บอกว่าอันนี้ค่ะคือแจงให้เลี้ยงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดน้องร้องหรือไม่อยากได้แล้วอะค่ะถ้าเกิดจะเอาน้องให้โทรกลับมาหาแจงเดี๋ยวแจงอาจจะรับรับน้องคืนนะคะไม่ให้เอาน้องไปปล่อยส่วนทุกวันนี้นะคะพี่อ้อมไปซื้อบ้านให้สุนัขอยู่ค่ะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อ <laughs> ตัวเองอยู่คอนโดห้องเล็ก
ย้าย ย้ายจากคอนโด
ๆ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs>
ย้ายจากคอนโดนะคะไปซื้อบ้านค่ะให้สุนัขอยู่ซึ่งอย่างคือคือคือแจงอ่ะอาจจะเป็นด้วยว่าแจงอาจจะมีเซนส์ในการคุยด้วยอะค่ะถ้าเกิดสมมติว่าแจงยกหูคุยอะค่ะเราเราจะทราบว่าเขาเป็นคนเลี้ยงหมาไหม
อ๋อ อืม อืม อ
แล้วก็ว่าจิตใจเขามีความเมตตาปราณีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากแจงอ่ะไม่ค่อยพลาดนะคะไม่ไม่ค่อยพลาดในการแบบในการหาหาบ้านเลยค่ะหรืออย่างบางคนเนี้ยอ่าบางเพจอะค่ะเขาจะเน้นว่าต้องมีพื้นที่มีบริเวณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม อา อาใช่เคยได้ยินแบบนั้น
ใช่แต่อย่างของแจงอย่างเงี้ยอย่างที่คนนึงอะที่แจงเพิ่งให้ตัวเคสล่าสุดเขาไปอะค่ะเขาก็ส่งรูปบ้านมาให้แจงดูแล้วก็ถามว่าอันเนี้ยผ่านไหมครับแจงบอกว่าอ่ามีบริเวณอะไรอย่างเงี้ยแจงโอเคค่ะแล้วแจงก็ไปส่งเขาถึงบ้านเขาก็เล่าแจงฟังว่าผมอะก่อนที่จะมาเจอตัวเนี้ยผมมาไปขออีกเพจนึงแต่เขาไม่ให้ผมเพราะเขาบอกว่าบ้านผมอะพื้นที่น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าผมมามีบ้านอีกหลังนึงนะแต่ว่าผมมาทำงานอยู่ตรงนี้ไงผมก็เลยไม่ได้เอาน้องไปอยู่ก็คือเอาน้องมาอยู่ด้วยกันทุกวันนี้ค่ะเขาส่งรูปมาอัปเดตจากน้องก็นอนอยู่กับพี่เขาบนเตียงอะค่ะซึ่งบางทีอะเขาอาจจะไม่ได้เลี้ยงหมา
ค่ะ อืม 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 อื
หมาในบริเวณบ้านเนี่ยค่ะเขาก็เอามาเลี้ยงอยู่ที่อยู่บนที่นอนเลี้ยงกับเขาอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ อื
ทุกวันนี้เขาก็อัปเดตมาให้แจงดูนะคะพี่อ้อมหมาก็นอนอยู่กับเขาบนเตียงอะค่ะก็ไม่ได้นอนวิ่งเล่นอยู่ตามบ้านในเพจแรกที่เขาอยากได้บ้านกว้างๆให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ อืม อา
ใช่คือคือจริงๆอันเนี้ยอย่างอย่างบางคนเนี่ยเขาไม่อย่างบางคนอ่ะเขาไม่มีที่แต่ถามว่าเขาอาจจะเลี้ยงได้แต่ถามว่าเราก็ต้องคุยกับเขาเบื้องต้นแต่ว่าหมาตัวเนี้ยมันเป็นหมาจรนะคะมันจะเป็นหมาที่มันจะใหญ่ขึ้น
ค่ะ อืม อา
ก็คือจะต้องรับได้ที่ว่ามันไม่ใช่จะเบบีอย่างนี้ไปตลอดเนี้ยค่ะถ้าเกิดคุณรับได้ว่าหนึ่งคุณพร้อมในการดูแลเขา
อืม
ฝึกการขับถ่ายให้เขาอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะอันนี้คือแจงก็ให้คือเราจะมีการคุยกันเบื้องต้นก่อนค่ะเพราะบางคนอ่ะบางทีเอาไปอะหมาเด็กแต่ว่าเด็กอ่ะคือเป็นหมาจรนะคะสักวันหนึ่งเขาต้องโต
อืม อืม โตใช่
แต่ถามว่าการโตอ่ะการฝึกระบบขับถ่ายให้เขาอะค่ะถ้าเกิดเราสร้างวินัยให้เขาอะเราก็สามารถเลี้ยงเขาในที่แคบๆได้เหมือนกันหรือว่าไหนคุณหยุดอะไรเงี้ยค่ะคุณก็ใส่สายจูงพาเขาไปเดินเล่นหนึ่งคุณก็ได้ออกกำลังกายด้วยหมาก็ไม่เครียดในการอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีการแนะนำเขาไปเบื้องต้นนะคะก่อนเขารับเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม อืม อื ม อืม อืม ค่ะ เอ่อ ในส่วนของสายพันธุ์เนี่ย มัน มันจำเป็นด้วยไหมกับขนาดพื้นที่ แล้วเวล่ำเวลาในการ อ่า เลี้ยงดู คือ คือส่วนมากเนี่ย คน อ่า คนที่ขอไปเลี้ยงเนี่ยก็อาจจะต้องทำงาน ใช่ไหม เออ แล้วอาจจะอยู่ในพื้นที่บ้าน
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นคอนโด ทาวน์เฮาส์ หรืออะไรใด ๆ ก็ตามแต่เนี่ย เออ มันจะต้องแบบ
อืม
เอ่อ มี มีคำแนะนำหรืออะไรยังไงที่สำหรับผู้ที่จะรับไปเลี้ยงไหมคะ อย่างเนี้ย
จริงๆคอนโดคอนโดไม่ควรเลี้ยงนะคะอันนี้อันนี้บอกก่อนคอนโดไม่ควรเลี้ยงเลยเพราะว่าเวลาแจงโพสต์หาบ้านนะคะหนึ่งก็คือแจงจะเขียนแต่ว่าหอพักอพาร์ตเมนต์คอนโดอันเนี้ยไม่รับพิจารณาแต่บางเคสที่ว่าเขาเคยเลี้ยงอยู่แล้ว
อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมาขออะไรเงี้ยค่ะก็ต้องเป็นเคสไปเคสไปค่ะแต่คอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่รับพิจารณาเลยเพราะว่ากลัวมีประเด็นว่าร้องเรียนเราน้องไปปล่อยเพราะว่าแจงเคยมีรับกลับมาเหมือนกันค่ะพี่อ้อมเอาไปเหมือนกันแล้วน้องร้องแล้วโดนจับได้ก็โทรกลับมาหาแจงแจงก็ไปรับกลับเหมือนกัน
อืม อ๋อ โอ้ๆ ๆ อ๋อ
ใช่เคสคอนโดนี่นี่ไม่ไม่ควรเลยค่ะไม่ไม่ควรรับเลี้ยงแต่ว่าบางเคสอะถ้าเกิดแจงคุยแล้วแบบโอเคไปได้อะไรเงี้ยเออแจงก็ให้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไม่ควรแล้วก็ตัวทาวน์เฮาส์กับบ้านหรืออาคารพาณิชย์อะค่ะ
อืม อืม
ถ้ารับได้ในการที่ว่าสักวันหนึ่งน้องจะเติบโตแล้วคุณดูแลได้ในเรื่องของสร้างวินัยในการขับถ่ายให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ได้ค่ะก็อยู่ที่การเลี้ยงดูเราด้วยเพราะว่าอย่างบางทีอ่ะน้องโตแล้วน้องก็ต้องมีอึมีฉี่ใช่ไหมคะถ้าเรามีแผ่นรองซับอะไรเงี้ยให้เขาทำเป็นที่อะค่ะก็ก็จะไม่เรี่ยราดอันนี้ก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันค่ะ
อืม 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 ค่ะ อืม อืม แล้วก็ต้องไม่รบกวนเพื่อนบ้านด้วยเนาะ
ใช่
เออเดี๋ยวจะเป็นปัญหา
ใช่ค่ะต้องไม่รบกวนเพื่อนบ้านด้วยใช่ค่ะ
อืม พูดมานี่สะท้อนใจตัวเอง <laughs>
<laughs>
เพราะว่าเคย เคยเลี้ยงแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะ เออ ด้วย ด้วยภาระอะไรหลายอย่าง ขนาด
ค่ะ
บ้านด้วย แล้วก็พอดีว่าลูก ลูกสาวอยากได้ แต่ไม่ได้ถามความพร้อมของแม่เลย
<laughs> ค่ะ
<laughs> สุดท้ายก็ต้องยก ยกน้องให้คนอื่นไป แต่ว่า
ค่ะ
ที่ ที่ได้มาเลี้ยงน่ะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องหมาจรจัด อ่า เป็นน้องหมาสายพันธุ์
ค่ะ
Golden Retriever เลยแหละ
ค่ะ
เป็นสายพันธุ์แชมป์
อ๋อตัวใหญ่เลยใช่
ใช่เป็นสายพันธุ์แชมป์มาจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาเลย
อืมค่ะ
เออ แล้วก็ได้มาเลี้ยงเพราะว่า เอ่อ บ้านอยู่ อยู่ไม่ไกลกัน บ้านของเจ้าของเดิมเขาอยู่ไม่ไกล
ค่ะ
แล้วทีนี้ว่า
อือฮึ
เอ่อ คุณพ่อคุณแม่เขาพันธุ์ดีไง ออกลูกมาที
อืมค่ะ
โอ้โฮ คอกนี้ คอกที่ได้มานี่รู้สึกจะเป็นคอกหลังแล้ว เจ็ดตัวน่ะเขาก็ไม่ไหว
ค่ะค่ะ
เราก็เลยอา
อือฮึค่ะ
ได้มาตัวหนึ่ง
อืม
อืม จริง ๆด้วยอย่างที่น้องแจงบอก
ใช่ค่ะ อืม
คือตอนแรกมาเขาก็เป็นเด็กน้อยเนาะ น่ารัก
ใช่สักวันหนึ่งเขาต้องโตไงคะคือเรา
สักวันเขาโตจริง ๆ อืม แล้ว
ใช่
แล้วหมาสายพันธุ์เนี่ย น้องหมาสายพันธุ์เนี่ย อย่าง Golden Retriever สายพันธุ์แชมป์ แล้วเขาเป็นสายพันธุ์สูงด้วยเนาะ ไม่ใช่สายพันธุ์เตี้ย
อืม
แล้วก็เป็นขนสองชั้นอีกต่างหาก
ค่ะ
แล้วอยู่ในประเทศไทย โอ้ ไม่อยากจะคิด <laughs>
<laughs> สงสารน้องนะคะน่าจะร้อน
ใช่ๆ โอ้ แล้วก็สุดท้ายก็ต้อง เอ่อ มีผู้ใหญ่ใจดีมารับต่อไป
อืมค่ะ
อืม ก็เลย อืม รู้สึกได้เลยนะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เตรียมตัวเอง ไม่มีความพร้อมเนี่ย มันลำบากเหมือนกันนะ ยิ่งเป็นน้องหมาจรเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ เราก็ไม่รู้ว่าเขาไป เขาอาจจะไปเจอะเจออะไรมาบ้าง เออ อะอาจจะไม่ใช่น้องหมาจรที่เป็นลูกหมาเท่านั้น
ค่ะ
อาจจะเป็นน้องหมาจรที่เป็นตัวใหญ่แล้ว เงี้ย ประสบการณ์ชีวิตที่เขาไปเจอมาไง
ค่ะ
อา
ค่ะใช่ค่ะ
พอมาอยู่กับเรา ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคุยมาถึงตรงนี้อยาก อยากจะแบบ เออ ทำมาก็นานแล้วเนาะในการหาบ้านให้น้องหมา น้องแมวด้วยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มมีน้องแมวแล้วเนาะ เออ
ค่ะ
มีตัวไหน เคสไหนที่แบบ โอ้ย ประทับใจจังเลย แล้วมีการไปติดตามไปดูถึงบ้านถึงอะไรบ้างไหมคะน้องแจง
คือส่วนมากที่ไม่ได้ไปดูถึงบ้านนะคะพี่ออมส่วนมากจะเน้นแบบแอบดูตาม
อา
Facebook แล้วก็ที่เขาจะแอบดูเพราะว่าเป็นเป็น
แอบดู <laughs>
friend กันอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็พี่เขาก็จะคอยอัปเดตอยู่อยู่ในกลุ่มแบบอยู่ในเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าประทับใจก็คิดว่าอันนี้เล่าแบบเคสล่าสุดเคสล่าสุดเลยค่ะเพราะว่า
อา อืม ค่ะ อืม
เคสล่าสุดเนี่ยก็คือหาบ้านสามรอบนะคะเหลือตัวสุดท้าย ก็แจงอะถ่ายรูปอ่ะให้เขาถ่ายรูปมาให้แจงอะสามรอบแหละรอบที่สามเนี่ยกำลังจะลงแล้วมีพี่ที่เขาแบบเป็นเครือข่ายในการหาบ้านให้น้องหมาเหมือนกันนะทักมาหาแจงว่า
อ๋อ อา อืม ค่ะ
เออน้องแจงลองเอารูปอะส่งไปให้พี่เขาดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่จริงๆอะเขาอยากได้หมาตัวผู้นะแต่ว่าเดี๋ยวพี่อะจะลองส่งไปให้ดูก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อืม
พอไปส่งปุ๊บ ความน่ารักของน้องอะค่ะทลายกำแพงตัวผู้ไปเลยค่ะพี่อ้อมตัวเมียก็เอา
<laughs>
เพราะว่าน่ารักแล้วตาแบ๊วแล้วหูตูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็
เออ
พี่เขาก็รับแล้วเขาบอกเออน้องอะหน้าเหมือน ลูกแบบสุนัขของเขาที่ตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวนั้นน่ะสิบสามปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้โฮ
แล้วอยากจะบอกว่าพอพอแจงก็ไปรับแจงก็ทานข้าวอยู่ตรงปิ่นเกล้าใช่ไหมคะก็ขับรถไปรับปทุมก็วิ่งเป็นวงกลมเลยค่ะไปรับน้องที่ปทุมแล้วก็ไปส่งที่นนทบุรีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วน้องแบบเหมือนอยู่เป็นนะคะพี่อ้อมพอไปถึงปุ๊บซบอกเจ้าของ
โอ๊ย
คือแบบ
รู้งาน
รู้งานมากค่ะแล้วก็
<laughs>
ตอนนี้ก็คือเป็นคุณหนูไปแล้วค่ะตอนนี้ คือแบบอยู่แบบตอนนี้คือแจงแบบรู้สึกดีใจมากแบบโหเขาได้บ้านดีมาก
อืม
คือได้คือได้บ้านโชคดีที่สุดในในคอกเขาเลยอะค่ะ
อืม อ๋อ
อันนี้ก็คืออันนี้คือเป็นความประทับใจที่ว่าหนึ่งอะเรามีเครือข่ายด้วยค่ะจะเรียกว่าเป็นเครือข่ายก็ได้ในการแบบเขาเห็นเราแชร์แล้วเขาก็เห็นเออมีตัวนี้นะพี่เคยส่งตัวนี้ไปแล้วเขาไม่ชอบน้องแจงลองส่งตัวนี้ไปให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ อืม
ตัวนี้ด้วยตัวนี้คือความภูมิใจว่าสามรอบค่ะพี่อ้อมสามรอบแล้วก็ประมาณหาบ้านตั้งแต่วันต้นเดือนจนกลางเดือนยังไม่ได้
อืม อ
และในืที่สุดก็คือได้ไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือบ้านดีมากแล้วก็
ม อืม ค่ะ
หรือบางเคสเนี่ยก็ เลี้ยงเหมือนกันก็คือพอ ก็ส่วนส่วนมากอย่างที่แจงบอกอ่ะคือแจงอาจจะคุยก่อนเบื้องต้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะได้บ้านที่แบบค่อนข้างดีเกือบทุกตัวนะคะเขาก็จะส่งลูกมา
อืม
บางตัวก็ตอนเด็กๆน่ารักโตมาก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เขาก็รักนะคะเขาก็ดูแลเอาไปนอนบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเป็นเคสทาวน์โฮมนะคะไม่ได้อยู่บ้านเดี่ยวด้วยเป็นเคสทาวน์โฮมเหมือนกันแต่ก็ไปส่งให้เขาปุ๊บทุกวันนี้น้องนอนอยู่กับพี่เขาบนเตียงค่ะ
อืม ค่ะ อื ม อืม อื
พื้นที่จำกัดไม่ได้เป็นปัญหาเลย
ม อื
นอนอยู่ด้วยกันบนเตียงแล้วก็พอตอนเย็นก็พาออกน้องออกไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม อยู่ที่วิธีการเลี้ยงดู
ใช่ค่ะ
การเอาใจใส่เขา การให้ความรักเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อา
ใช่ค่ะ
อยู่ที่วิธีจัดการแหละของคนเลี้ยงแต่ละคน อา
ใช่ค่ะ
ก็ส่งต่อมาถึงน้องหมาน้องแมวด้วยแหละ นิสัยใจคอเนาะของคนเลี้ยงส่งต่อมาถึงเนี่ย
ค่ะ
เหมือน เหมือนเราเป็นพ่อแม่เลี้ยงลูกนะ ก็ส่งต่อมาถึงกันด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า อาจจะไม่ทุกเคส
ค่ะ
แต่โดยเฉลี่ยโดยส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
อืม ทำมาทั้งหมดน้องแจง ทำแล้วเราได้อะไรอะ
ได้ความสุขค่ะอันนี้คือความสุขล้วนๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างอย่างที่เคยบอกไปเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วค่ะว่า
อื ม ค่ะ
อันนี้คือค่าใช้จ่ายส่วนตัวตัวเองในการขับรถเลยค่าน้ำมันไม่เคยเก็บนะคะความสุขในการสุขของเราด้วยว่าเราได้เล่นกับเขาระหว่างทางที่เราไปส่งแจงก็ได้กอดเขาได้เล่นกับเขาก่อนถึงบ้านใหม่
อืม อืม อ
แล้วก็พอไปถึงบ้านใหม่เสร็จมีการอัปเดต
ืม
ที่เขาจะส่งรูปมาตอนนี้น้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอันนั้นก็ยิ่งสุขกว่าเดิมเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าหมาจรโอกาสในการที่คนจะไปเลือกเขาเนี่ยคือน้อยมากไม่เหมือนหมาพันธุ์ที่แบบเดินไปตามร้านเลือกใช่ไหมคะอันนี้เป็นการที่ว่าเราให้โอกาสเขา
อืม อืม ค่ะ อืม
หมาหนึ่งตัวในการมีบ้านดีๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเห็นแล้วแบบคือใจเราจะฟูมากเลยค่ะเวลาเราเห็นเขาแบบเขามีความสุขเขามีบ้านไม่ต้องนอนตากฝนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอาหารการกินที่ดีถูกการเลี้ยงดูที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นความสุขของเราค่ะ
อืม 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 เราเคยคิดเคยหวังไหมว่าอยากจะ พอเราเห็นน้องหมาน้องแมวจรแบบนี้เนาะ เราเคยคิดเคยหวังว่าอยากจะ เอ่อ ทำยังไงให้มันดีขึ้น หรือว่ามี มีความคิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะทำยังไงนะ สิ่งเหล่านี้ถึงจะหมดไป หรือว่ามันถึงจะได้ดีขึ้นกับสังคมนี้ กับโลกใบนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ต้องต้องเริ่มต้นจากความรับผิดชอบของของคนเลยค่ะ
อืม ค่ะ
หนึ่งก็คือเวลาเลี้ยงอ่ะต้องรับผิดชอบเขาจนสิ้นอายุขัยสองคือการทำหมัน
อืม อืม
ไม่ฉีดยาคุมนะคะต้องทำหมัน
อืม
เราใช่ค่ะต้องทำหมันให้เขาเพื่อลดประชากรนะคะ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้สองสิ่งนี้คือสำคัญก็คืออยู่ที่ตัวมนุษย์เราเลยค่ะเพราะส่วนมากที่เจอคืออย่างอย่างที่แจงบอกว่าแจงอยู่ในอสังหาใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
คนงานเอาน้องหมามาเลี้ยง
อา
ไม่ทำหมันก็มีลูกสองก็คือย้ายแคมป์ไม่เอาน้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกสิ่งปัญหาเกิดขึ้นกับมนุษย์ค่ะถ้าเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอะค่ะปัญหาพวกนี้จะไม่ส่งผลถึงน้อง
อืม อา อืม อืม แล้วก็ไม่ส่งผลย้อนกลับมาที่พวกเราด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ความทุกอย่างเกิดขึ้นจากมนุษย์เลยค่ะถ้าเราเรามีความรับผิดชอบอะค่ะอันนี้ต้องช่วยช่วยกันค่ะ
<laughs> อืม อืม ถามนิดหนึ่ง อ่า การหาบ้านให้น้อง ๆ พวกเนี้ยค่ะ เร็วสุดและช้าสุดเนี่ยประมาณสักกี่วันคะ?
ถ้าเร็วสุดใช่ไหมคะเร็วสุดก็คือวันหนึ่งก็คือได้เลยค่ะ
อ๋อ โชคดีจัง
ถ้าช้าสุดนี่ครึ่งเดือนค่ะ
อืม
ใช่บางทีหาตั้งแต่หมาเด็กจนหมาโตค่ะพี่อ้อมหาตั้งแต่แบบ
<laughs>
เบบีจนแบบโอ้ตายแล้วต้องไปถ่ายรูปประมาณสามสี่รอบมาอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ พวกนี้เขาโตไวด้วยเนาะอืม
ใช่โตไวค่ะบางทีแบบโอ้โหค่ะถ่ายรูปตั้งแต่ออกมาตัวน้อยแล้วไม่ได้สักทีก็ถ่ายถ่ายถ่ายจนแบบโอ้โตเลยแต่ในที่สุดก็ไปค่ะประมาณครึ่งเดือน
อืม เห็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่ อ่า น้องแจงบอกเล่ามาตลอดเส้นทางนั่นก็คือการ อ่า ได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ ที่มีหัวจิตหัวใจแบบเดียวกันในการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ใช่ค่ะใช่
รักน้องหมาน้องแมวจรเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็พร้อมที่จะช่วยจะดูแลเหมือนกัน
ค่ะ
ทำให้เรายังคงติดต่อสานสัมพันธ์เป็นมิตรภาพที่ดีของผู้ที่รักน้องหมาน้องแมวจร แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงดูส่งต่อเนาะ เออ
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้สังคมนี้น่าอยู่ขึ้นเนาะ อ่า
ค่ะ
นะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่มาร่วมแบ่งปัน ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายนะ ในช่วงท้ายเชิญค่ะ
ค่ะก็อยากเอาอยากให้ตอนนี้ค่ะถ้าเกิดใครนะคะจะพิจารณาเลี้ยงสุนัขนะคะคือแจงก็อยากให้มองสุนัขพันทางนะคะเป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะว่าโอกาสในการเขาถูกเลือกอ่ะคือน้อยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครคิดว่าจะมีกำลังจะเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่ไม่เป็นไรอะค่ะแต่ถามว่าอยากจะเปิดโอกาสให้น้องนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครยังแบบลังเลอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเลี้ยงหมาทำทางแล้วเป็นไงลองลองเข้าไปดูที่เพจปลาวาฬเจ้าหมาหลังอานน่ารักก่อนนะคะเพราะว่าก็จะมีอัปเดตรูปน้องสุนัขน่ารักน่ารักนะคะในเพจด้วยแล้วก็มีน้องสุนัขที่รอโอกาสคนรับเลี้ยงอยู่ในเพจด้วยค่ะ
อืมนะลองเข้าไปดูกันได้นะคะตอนนี้มีอยู่ตัวหนึ่งนะนี่หมอบมองอยู่เนี่ยนะหน้าตาบ้องแบ๊วทีเดียวเชียวนะตัวออกดำๆหน่อยเนาะอ่า
ค่ะ
แต่เหมือนใส่ถุงมือถุงเท้านะเป็นสีน้ำตาลนิดๆนะ
ค่ะ
เข้าไปดูกันได้นะคะไปไปดูความน่ารักของน้องๆเหล่านี้กันได้แล้วก็ช่วยเหลือกันได้ค่ะโอ้ยังมีเจ้าตัวสีขาวอีกตัวนะเนี่ยอ่าเห็นอยู่นะก็ไปช่วยกันดูได้ค่ะนะคะทุกอย่างเริ่มต้นจากที่พวกเราเนี่ยแหละค่ะนะพวกเราในฐานะที่เป็นคนเป็นมนุษย์นี่แหละนะคะช่วยกันตัดวงจรปัญหาต่างๆได้นะคะถ้าเรามี
ใช่ค่ะ
ความรับผิดชอบเนาะอย่างที่น้องแจงบอกไว้วันนี้ขอบคุณน้องแจงมากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันความสุขนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือแม่ปลาวาฬนะคะจากเพจปลาวาฬเจ้าหมาหลังอานน่ารักค่ะคุณเกษรินดอยเมฆหรือว่าน้องแจงนะคะเข้าไปดูกันได้นะคะเพจนะคะไปที่ Facebook Fanpage ค่ะปลาวาฬเจ้าหมาหลังอานน่ารักนะคะน้องปลาวาฬไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะอ่าน้องปลาวาฬจากไปหลายปีแล้วแต่ว่า ตอนนี้นะคะก็มีเรื่องราวของ น้องปาปิ้งกับปลาย่างนะที่น้องแจงรับเลี้ยงดูแลต่อเนี่ยนะคะมา คอยเอ่ออวดโฉมอยู่ในเพจปลาวาฬเจ้าหมาหลังอานน่ารักแล้วก็ยังมี น้องหมาน้องแมวนะคะน้องหมาน้องแมวที่ยังไม่มีบ้านนะเป็นน้องหมาน้องแมวจรเนี่ยนะคะยังเป็นลูกหมาตัวเล็กตัวน้อยอยู่เลยนะคะลูกหมาลูกแมวเนี่ยนะมาบอกเล่าอยู่ในเพจปลาวาฬเจ้าหมาหลังอานน่ารักนะคะที่จะมาช่วยกันหาบ้านให้ น้องๆน่ารักเหล่านี้ด้วยนะคะก็เข้าไปติดตามกันได้ค่ะ